เบื้องหลังอ่ะ
ที่บอกว่าให้ฟังเสียงที่
เบื้อง
อ๋
เสียงอะไร
หลังอ่ะ
อ
มันก็น่ารักอีก
แกล้งในกอง
ณเดชน์จะตดทุกเรื่องไม่ได้นะ
คือคือมันเป็นฉากที่แบบ โอเคแบบเหมือนก็เพิ่งเข้าด้วยกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ละลายละลาย
แล้วก็ละลายพฤติกรรม แล้วก็เทคแรกเลยผมก็แบบ คือประโยคมันได้คือในในในเรื่องประโยคมันบอกว่าเสียงอะไรอ่ะใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเป็นไต่มันก็ต้องก้มลงไปฟัง ฟังเสียงว่ามีม้าวิ่งมากี่ตัวมีเกวียนกี่ลำอะไรเงี้ยกี่เล่มอะไรเงี้ยเราก็แบบอาศัยช่วงเวลาแหละ ตดไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
แต่นะทุกคนช็อกเลยนะ
ผมก็คิดว่าผมจะเก็บความรู้สึกได้แล้วผมจะเล่นไปต่อแบบเนียนๆไม่ไหวผมก็ขำเหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่เราคิดคิดว่ามันจะดังแบบขนาดนั้นไหมครับพี่เนี่ย
คิดว่ามันน่าจะดังกว่านี้อีก
มีอ๋อที่มันจะดังกว่านี้อีก
ใช่ครับ
เพราะหลายคนแซวว่าฝนก็ไม่ได้ตกวันนั้นทำไมแบบถึงมีกบรอ
มีกบร้อง
เออ ก็คือเสียง
เขินเขินแล้วตอนนี้อายแล้วตอนนี้อายแล้ว
เป็นเป็น signature ไปละ
อันนี้เป็นการ เอ่อเป็นการละลายพฤติกรรมของณเดชน์เป็นเทคนิคส่วน